มาเป็นเมียพี่ดีกว่า
โอ้โห ไอเนี่ยนะครับชอบสนุกครับพี่น้อง ดาวร้ายเทพไทยราเชนหรือว่าน้องแชมป์สยาม
มาเธอแม่สาวก็เลี่ยงน้องอย่าเลี่ยงอย่าหลบ
ถ้าทำเจ้าชู้ไม่รู้จักก็ต้อง ตับตับตา ให้เป็นคน พม่า โดนแล้วไม่น่าเป็นพาน
ที่เป็นถึงยอดทหารน้องอย่าผ่าน โมโห ถ้าหากอารมณ์ เราเกิดเดี๋ยวพี่จะพาไปเชิดสิงโต อ้าว โอ้โห นี่ตบหน้าวันนี้นางเอกเสร็จไอ้แชมป์แน่คอยดู
โอ้โหไอ้หน้ามืด เอาก็ตาม
ช่วยด้วย
เฮ้ย เร็ว
ช่วยด้วย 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 เข้ามานะ ช่วยด้วย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
สารเลวที่สุด
เธอทำไมเนี่ย
ไล่ปั้มผู้หญิงเข้ามาทำไม
โอ้ยไอ้บ้า ไม่ดูอะไรกูไม่ได้ปั้มแต่ไอ้จอมมาปั้มกู
หมายว่าไม่ดูตัวเองเลยดำ
ไม่อยากเลยโว้ยกูปั้มกูไม่ยอมนะ
ขอโทษ
ไอ้มังโป
เสียงอยู่
ถ้ากูไม่คิดสักนิด ว่ามึงเป็นเพื่อนร่วมรบ ดาบของกู ปักหัวลงไปนะ ไล่ปั้มเขา อยากจะหวานจังเลยไงแตงมึงอะฮะ
ขอให้เช้าผมไปค่ะ อยู่ที่นี่พงเป็นใหญ่ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากกลับถึงเมืองแล้วก็เราทั้งสองคนต้องได้เจอกันแน่
เฮ้ย เจออีกแล้วเหรอวะ รอบแรกมึงก็ฝากไว้ยังไม่มาเอาคืนเลยนะ
ครั้งนี้ก็ฝากไว้ก่อน
ไป
จะฝากอะไรหนากูไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะ
รีบกลับไปซะมึงอะที่บางแสนมึงยังไม่พออีกนะไอ้แชมป์
เฮ้ย อะไรของมึงวะ
กูเห็นอะไรในก้อนหินน่ะกระดุกกระดุกกระดุกอะ มึงอะ
อะไรของมึงวะมึงเห็นกูได้ไงเนี่ย
ก็กูอยู่ก้อนข้างๆมึงอะ เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามึงไม่ต้องมาคุยกับกูกูไม่อยากคุยกับมึงหรอก
ทำไมเหรอ
เพราะมึงอะทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไมหรือมังโป
กูเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเว้ย
ไม่มึงเป็นซุปเปอร์แมนเหรอ
เฮ้ย กูไม่ตลกกับมึงอะ กูเนี่ยมีพระดีเว้ย
มันเอาจริงเขา พระอะไรวะ
กูจะโชว์ให้มึงรู้ เขาเรียกว่าพระรอด
ว้าว
มึงทำอะไรกูกูไม่เป็นไร กูจะเล่าให้ฟังวันนั้นลุงกูใส่พระรอดขึ้นรถทัวร์2 ชั้น
โอ้โห
รถทัวร์พลิกคว่ำตายทั้งคันลุงกูนี่เว้ย
รอด
ลุงกูรอดจากกระจกรถทัวร์มาตายข้างนอก ทำนิดนึงก็ยังดี
มึงก็แค่กลุ่มป้าแอดเหรอวะ
มึง
ของมึงยังเด็ก
มีอะไรวะ
มึงเชื่อไหม พอน้ำแห้งแล้วยิ่งลักษณ์ไปบ้านกูนี่พ่อกูไม่ยกมือไหว้ยิ่งลักษณ์
เฮ้ย
เฮ้ย พ่อเป็นใครวะ
พ่อกูแขนขาด ดังกว่ากระจกรถมึงอีกไอ้แชมป์
เออกูยอมกูฝากไว้ก่อน
ไปซะมังโป เดี๋ยวจะเจอช่างตัดผม
มึงมีกันมาคนละมุกเลยนี่หว่า
ขอเดชะพงษ์
ฮะ
เรียบร้อยแล้วมังโปไปแล้วพี่ครับ
เรียบร้อยยัง
โอ้
แกที่หลังแกดูให้ดีก่อน
เขาไม่ช่วยเราใจดีจังเลยขอบคุณฉันหน่อยสิ
เออ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แต่พ่อก้าวหม่อมฉันแขนขาดจริงๆ
ขอบคุณคุณสองคนมากเลยนะคะ
เออ
ถ้าไม่ได้พวกคุณฉันต้องแย่แน่ๆเลยขอบคุณมากนะคะคุณลุง
เออโอ้โห เฮ้ย มึงไปตามไอ้แชมป์มาปั้มต่อกู นี่เดี๋ยวก่อน โอ้โหเรียกเจอหน้าครั้งแรกเรียกลุง เดี๋ยวก่อนแม่นาง แม่นางเป็นใครกันดูจากลักษณะแล้วไม่ใช่คนที่นี่แน่นอนเลย
คือ ฉันเป็นคนเขตแดนนะจ๊ะฉันต้องการเข้าไปในแผ่นดินพม่า
ต้องการจะเข้าไปเขตพม่า
จ้ะ
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าต้องการจะเข้าไปในแผ่นดินพม่า เดี๋ยวไปกับฉันเอาอย่างนี้แล้วกันฉันจะขอแนะนำตัวก่อน
จ้ะ
ฉันศรีอนุชามังลาย เป็นน้องของเสด็จพี่มังสุรนาถ
ยกมือไหว้ซะ
เจ้า โอ้ไหมคะ
ถอยบังคมเพคะ
เดี๋ยวนะคะพงษ์
เจริญพร
เดี๋ยวก่อน พี่เก่ง เหลืองอ่ะจะไปช่วยงานบวชพงพัฒน์เหรอคะ
ทำไมเหรอ
โอ้ยเห็นพกเม็ดขนุนมาด้วยค่ะ
แต่ตามึงนี่มันดีจริงๆ
อันนี้ไม่ใช่เม็ดขนุนหรอก
อะไรคะ
เหรียญโปรยทาน อีนี่ตาลึกเหลือเกิน
ขอเป็นบุญของหม่อมฉันมาขินแล้วที่ได้พบพระองค์ถวายบังคมด้วยเพคะ
ไม่ เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะเออแล้วชื่ออะไรอะอยากรู้
หม่อมฉันชื่อ มะขินเพคะ
ชื่อมะคิน
เพคะ
มะคิน
อะไรของมึง แหมมนรักสอนซะหาไม่หยุดเลยนะ
ทีหลังมึงก็พกเหรียญเก็บไว้บ้านสิ เออ
ดึงไม่ออกเคยดึงแล้วโอ้เจ็บเลย
นี่ ก่อน เออ มะขินจ๋า มะขินลุกขึ้นเถอะมะขินลุกขึ้นเถอะไม่เป็นไรจ้ะ
ขอพระไทยเลยค่ะ
เออเดี๋ยวก่อน มะขิน